สวัสดีครับวันนี้กับเขาปลาคือเก่าครับผม พ่ออยู่ ครับ ในป่ายูคาลิปตัสเนาะครับ ผสมกับอยู่ต้นหว้าครับผม สูงครับผม อยู่ไม่สูงนะครับอยู่ไม่สูงครับผม ครับ อยู่ไม่สูงเนาะครับอยู่ผสมครับผม อ่า โชคดีแน่นะครับ อยู่กอไผ่นี่ก็ลำบากยากก็เจียวได้เนาะครับอยู่กว่าครับ อยู่ไม่สูงนะครับนี่ครับต้นหว้าต้นนิดเดียวครับผมต้นน้อยๆครับผม ต้นบ่ใหญ่นะครับ สูงกับประมาณเพียงหัวผมพอดี ประมาณเพียงหัวผมพอดีครับผม นะครับ อึ๊บ นะครับ อยู่ไม่สูงนะครับผม อ่าครับ ลงอยู่ไม่สูงครับผม ตอมนิดเดียวครับผม ตอมนิดเดียวครับ นะครับ นะครับ สวยงามมากครับผม นะครับ เล็กแต่ว่าน้ำเต็มครับผม เล็กน้ำเต็มครับผม ครับ เล็กน้ำเต็มครับครับสวยงามมากครับผม สวยงามจริงๆครับ นี่มากครับน้ำเต็มครับผม เล็กมากครับน้ำเต็ม เดี๋ยวองตุ้งพี่น้อง นะครับ สวยงามมากครับผม อ่าครับ สวยงามมากครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับผม เล็กน้ำเต็มกับสวยงามมากครับผม สวัสดีครับ